คุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะทางนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็นำทีมไทยแลนด์แถลงสรุปการประชุมอาเซียนเอเปกเปิดตลาดสินค้าไทยท่องเที่ยวนวัตกรรมความร่วมมือรอบด้านค่ะแล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คือจีนได้เปิดรับโควต้าซื้อข้าวไทยเพิ่มถึง 500,000 ตันด้วยค่ะ ที่กองบิน 6 ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นางสุปจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พลโทอดุลบุญธรรมเจริญรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงสรุปภารกิจการประชุมสุดยอดอาเซียนหรือว่าอาเซียนซัมมิตที่ประเทศมาเลเซียในระหว่างวันที่ 26-28 ตุลาคมที่ผ่านมาและการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปกที่ประเทศเกาหลีใต้ในระหว่างวันที่ 29 ตุลาคมถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ โดยทางนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าในการเข้าร่วมประชุมได้พบกับผู้นำ 15 ประเทศ 3 องค์การระหว่างประเทศและผู้บริหารระดับสูงหรือว่า CEO กว่า 20 บริษัทชั้นนำของโลก ในวงประชุมได้เปิดตลาดข้าวและสินค้าเกษตรของไทยให้กว้างขึ้น มีการเจรจาเรื่องการเพิ่มโควต้าแรงงานถูกกฎหมายในเกาหลีใต้เปิดโอกาสให้คนไทยไปทำงานได้มากขึ้นสร้างความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวเปิดเที่ยวบินเพิ่มเพื่อให้บินตรงถึงกันได้อย่างสะดวก มีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการสานต่อความร่วมมือด้านความมั่นคงทางอาหารฮาลาล
ท่านนายกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าประเทศไทยตั้งใจจะเป็นผู้นำในภูมิภาคในเรื่องการร่วมกันต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติต่อไปซึ่งข้อเสนอของไทยที่เสนอให้มีการจัดการประชุมระหว่างประเทศเรื่องของการปราบอาชญากรรมข้ามชาติก็ได้รับการตอบสนองอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะจากจีนสหรัฐแคนาดาเกาหลีใต้และออสเตรเลียซึ่งได้แสดงความสนใจที่จะเข้าร่วมด้วย ท่านนายกบอกนะคะว่าภารกิจครั้งนี้ถือเป็นการเดินทางของทีมไทยแลนด์เพื่อเศรษฐกิจและความมั่นคงซึ่งเป็นไปด้วยเกียรติภูมิของประเทศพร้อมกับย้ำว่าเรายืนบนหลักการของความถูกต้องและผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจหรือความมั่นคงพร้อมให้ความมั่นใจว่าในทุกการลงนามไม่ว่าจะเป็นแนวทางสันติภาพไทยกัมพูชากรอบความตกลงทางการค้าหรือบันทึกความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาพัฒนาแร่สำคัญล้วนเป็นประโยชน์สูงสุดของประเทศและเป็นไปตามกฎหมายไทยอย่างเคร่งครัดค่ะ
ทุกๆวงประชุมนะครับ เราก็ได้ เลือกสิ่งที่เขาสนใจ ให้ความสนใจต่อประเทศไทย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากกลับมาแล้ว เราก็จะมีทีมที่จะไปเจรจาต่อเพื่อให้ได้ผลนะครับ เราจะต้องทำความมั่นใจโดยอย่างเช่นการไปขาย สินค้าทางการเกษตรนะครับพี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวไร่ ชาวนาเกษตรกรนะครับจะต้อง สามารถขายผลผลิตให้ได้ ในราคาที่ดีขึ้น แรงงานไทยก็จะมีทางเลือกในการทำงานมากขึ้น และนักท่องเที่ยวก็จะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น อย่างที่ผมได้เรียนมาก่อนนะครับ ภารกิจในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการนำ ประเทศไทยกลับมาสู่ในเวทีโลกอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าหลังจากได้มีการพบปะหารือกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์หลายครั้ง ระหว่างการเยือนทั้งสองประเทศ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการพัฒนาของการเจรจาด้านภาษีแล้ว ก็ยังได้พบกับประธานาธิบดีของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งถือว่าเป็นการหารือทวิภาคีที่ฝ่ายไทย ได้ในเรื่องของการสานต่อความสัมพันธ์ และจากการหารือครั้งนี้จีนได้เปิดรับโควต้าซื้อข้าวจากไทยเพิ่มอีก 500,000 ตันค่ะ ท่านนายกเชื่อมั่นว่าประตูหลายบานที่เปิดเอาไว้ในการประชุมครั้งนี้ จะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนชาวไทย จะทำให้คนไทยมีเงินในกระเป๋าที่มากขึ้น และมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตที่เพิ่มขึ้น ทั้งในระยะสั้นและในระยะยาวค่ะ